Target the intersection. Advance, move up now.
ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัดจนน่าสะพรึงกลัว บนแนวเขาพนมดงรัก แสงแดดรำไรยามเช้าที่สาดส่องลงมายังชายแดนไทยและกัมพูชา ไม่ได้ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่นแม้แต่น้อย แต่กลับดูเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นของพายุใหญ่ที่กำลังจะพัดกระหน่ำ รายงานข่าวกรองล่าสุดที่ถูกส่งตรงถึงกองบัญชาการป้องกันชายแดนระบุว่า สถานการณ์ได้ก้าวข้ามจุดที่เรียกว่าความตึงเครียดปกติไปไกลแล้ว เมื่อมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของหน่วยปืนใหญ่หนักของฝ่ายกัมพูชา ยุทโธปกรณ์ที่น่ากังวลที่สุดในขณะนี้ คือระบบจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ซึ่งเป็นอาวุธที่มีอำนาจการทำลายล้างสูง และมีระยะยิงไกลกว่าจรวดรุ่นเก่าอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างมหาศาล กำลังถูกเคลื่อนย้ายอย่างลับๆ ภายใต้การอำพรางที่มิดชิด มุ่งหน้าสู่ฐานปฏิบัติการลับที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ใกล้กับบริเวณเขาพระวิหาร ความพยายามในการซุกซ่อนเขี้ยวเล็บสงครามนี้ ไม่ได้เล็ดลอดสายตาของระบบเฝ้าตรวจอัจฉริยะของกองทัพไทยไปได้เลย เครื่องบินตรวจการ เอ แว็กซ์ ที่บินลาดตระเวนอยู่ในระดับความสูงหลายหมื่นฟุต ทำหน้าที่เป็นดวงตาสวรรค์ที่มองทะลุผ่านทุกการอำพราง ข้อมูลถูกส่งต่อแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ ที่พบว่านี่ไม่ใช่เพียงการซ้อมรบตามปกติ แต่เป็นแผนการเชิงรุกที่มุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญในจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี ฝ่ายตรงข้ามพยายามใช้พื้นที่ทับซ้อน และความสลับซับซ้อนของภูมิประเทศเป็นเกราะกำบัง โดยหวังจะใช้ PHL-03 เป็นไพ่ตายในการเปลี่ยนดุลอำนาจตามแนวชายแดน และสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ ผ่านการใช้กำลังทหาร ขณะที่โลกภายนอกยังคงดำเนินไปอย่างปกติ แต่ในห้องยุทธการลึกใต้ดิน กองทัพไทยได้เริ่มขยับหมากเพื่อตอบโต้แผนการนี้อย่างแยบยล แผนซ้อนแผนถูกวางขึ้นโดยไม่ได้เน้นเพียงการปะทะด้วยกำลัง แต่เป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม โดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูง ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่แทรกซึมอยู่ตามแนวป่า สถานการณ์ในเวลานี้เปรียบเสมือนเส้นด้ายบางๆ ที่พร้อมจะขาดสะบั้นลงทุกเมื่อ ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องพรมแดนแบบเดิมๆ กลับซ่อนเร้นไปด้วยเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนกว่านั้น เมื่อมีกลุ่มทุนสีเทาและเครือข่ายนอกกฎหมาย คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เพื่อหวังใช้ความวุ่นวายนี้ ปกป้องอาณาจักรธุรกิจมืดของพวกตน ที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดน กองกำลังป้องกันชายแดนของไทย ได้รับคำสั่งให้เตรียมความพร้อมสูงสุดระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถถังและอาวุธหนัก ถูกจัดวางในตำแหน่งที่พร้อมจะตอบโต้ได้ ภายในเวลาไม่กี่วินาที แต่สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่า คือการเตรียมความพร้อมด้านมนุษยธรรม เพื่อรองรับประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบ นี่คือภาพสะท้อนของความพร้อมที่เป็นมากกว่าแค่การรบ แต่คือการปกป้องอธิปไตย ด้วยสติปัญญาและความชอบธรรมที่โลกยอมรับ ใน part ต่อไป เราจะไปเจาะลึกถึงวินาทีที่แผนการลับของฝ่ายตรงข้ามถูกเปิดโปง และการตอบโต้ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นของทหารไทย ที่จะทำให้ฝ่ายรุกรานต้องหยุดชะงักอย่างคาดไม่ถึง ความเคลื่อนไหวภายใต้เงาไม้ของป่าทึบบนแนวเขาพนมดงรัก เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างเป็นลำดับ แผนยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามวางไว้ คือการจัดตั้งฐานยิงจรวดลับ ที่สามารถเข้าถึงจุดยุทธศาสตร์ของไทยได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น ระบบ PHL-03 ที่ถูกนำเข้ามานั้น ไม่ใช่เพียงแค่ปืนใหญ่ธรรมดา แต่มันคือเทคโนโลยีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากระบบจรวดหลายลำกล้อง ที่มีพิสัยยิงไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่า หากมีการเปิดฉากยิงจากฐานลับนี้ เป้าหมายจะไม่ใช่เพียงแค่ค่ายทหารแนวหน้า แต่จะรวมถึงเขตชุมชนและเมืองสำคัญ ที่อยู่ลึกลงไปในแผ่นดินไทย นี่คือภัยคุกคามระดับชาติ ที่ฝ่ายไทยไม่อาจยอมให้เกิดขึ้นได้แม้เพียงเสี้ยววินาที ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองลับระบุว่า การขนย้ายยุทโธปกรณ์เหล่านี้ ได้รับการสนับสนุนเงินทุนและเครื่องจักรจากกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติ ที่ต้องการสร้างสถานการณ์ความไม่มั่นคง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการกวาดล้างรังสแกมเมอร์ครั้งใหญ่ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชากำลังย่ามใจว่า ฐานปฏิบัติการลับของตนนั้นปลอดภัยจากการตรวจพบ กองทัพไทยกลับดำเนินแผนซ้อนแผนอย่างแยบยลยุทธการที่ชื่อว่า พิทักษ์อธิปไตยภายใต้ร่มเงาเมฆได้ถูกประกาศใช้ ระบบ เอ แว็กซ์ และโดรนสอดแนมรุ่นล่าสุด ได้ทำการล็อกเป้าหมายทุกตำแหน่งของรถยิงจรวด PHL-03 เอาไว้ในพิกัดที่แม่นยำระดับเซนติเมตร แต่ทหารไทยไม่ได้รีบร้อนที่จะเปิดฉากยิงตอบโต้อย่างบุ่มบาม เพราะสิ่งสำคัญที่สุดในสงครามสมัยใหม่ คือความชอบธรรม และการป้องกันผลกระทบต่อพลเรือน ความขัดแย้งนี้มีมิติที่ซับซ้อนกว่าการรบในอดีต เมื่อมีการนำเอาคาสิโนและตึกที่ทำการของกลุ่มมิจฉาชีพ มาใช้เป็นโล่มนุษย์ และเป็นจุดวางพลซุ่มยิง การโจมตีจึงต้องอาศัยความแม่นยำที่สูงมาก เพื่อทำลายเฉพาะเป้าหมายทางการทหาร โดยไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อผู้บริสุทธิ์ ทางฝั่งไทยได้มีการระดมกำลังพลจากกองกำลังบูรพา และทหารพรานที่ ยี่สิบหก เข้าประจำการในจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่าง เนิน สองสองห้า และเนิน สามห้าศูนย์ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการแทรกซึมทุกรูปแบบ บรรยากาศชายแดนในขณะนี้เปรียบเสมือนหม้อน้ำที่กำลังเดือดจัด ความขัดแย้งเรื่องเขตแดนถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อปลุกระดมความรักชาติในทางที่ผิด ในขณะที่เบื้องหลังคือผลประโยชน์มหาศาลจากธุรกิจนอกกฎหมาย การที่ฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจเดิมพันด้วยอาวุธหนักอย่าง PHL-03 ถือเป็นการยกระดับสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการเกิดสงครามเต็มรูปแบบ แต่ทหารไทยยังคงรักษาความใจเย็น และยึดมั่นในวินัยขั้นสูงสุด การเฝ้ารอจังหวะที่เหมาะสมคือส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ เพื่อให้โลกได้เห็นว่า ใครคือผู้ที่พยายามทำลายสันติภาพ และใครคือผู้ที่กำลังปกป้องความมั่นคงของภูมิภาค ความเงียบก่อนพายุใหญ่กำลังจะสิ้นสุดลง เมื่อหน่วยปืนใหญ่ของไทยได้รับพิกัดสุดท้าย และฝูงบิน เอฟ สิบหก พร้อมด้วยอินทรีทอง ที ห้าสิบ ที เอช จากกองบินสี่นครสวรรค์ ได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมติดเครื่องยนต์ เพื่อทะยานสู่ฟากฟ้า ภารกิจในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการทำลายอาวุธของฝ่ายตรงข้าม แต่คือการถอนรากถอนโคนอิทธิพลมืดที่แฝงตัวอยู่ตามแนวพรมแดน วินาทีต่อจากนี้จะเป็นการเผชิญหน้ากัน ระหว่างเทคโนโลยีทำลายล้างแบบเก่า กับยุทธศาสตร์การรบที่แม่นยำและทรงพลังของกองทัพไทย ซึ่งใน part ที่ สาม เราจะไปติดตามดูการตอบโต้ที่ดุดันและฉับไว เมื่อความอดทนของฝ่ายไทยสิ้นสุดลง และการรุกคืบเพื่อทวงคืนความสงบสุขได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อเข็มนาฬิกาชี้ที่เวลา สี่นาฬิกาตรง ความเงียบงัดของเช้ามืด ถูกฉีกกระชากด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ที่ทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง ปฏิบัติการในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากการคำนวณอย่างแม่นยำของระบบคอมพิวเตอร์ยุทธการ ที่ตรวจพบว่าฝ่ายตรงข้ามเริ่มทำการบรรจุเชื้อเพลิง และตั้งพิกัดการยิงให้กับระบบจรวด PHL-03 เตรียมที่จะยิงถล่มข้ามพรมแดน วินาทีนั้นเองที่คำสั่งทำลายล้างถูกส่งต่อมายังนักบินไทย เป้าหมายแรกคือการทำลายเขี้ยวเล็บที่ร้ายแรงที่สุดให้สิ้นซาก ก่อนที่มันจะทันได้สร้างความเสียหายให้กับแผ่นดินแม่ ระเบิดนำวิถีจำนวน แปด ลูก ถูกปลดปล่อยลงมาจากใต้ปีกของพญายูงทอง พุ่งเข้าหาพิกัดฐานลับอย่างแม่นยำ แรงระเบิดสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วแนวเขาพนมดงรัก แสงไฟจากการระเบิดลุกโชนสว่างจ้า ตัดกับขอบฟ้าสีหม่น ยุทโธปกรณ์ราคาแพงที่ฝ่ายตรงข้ามภาคภูมิใจ และหวังจะใช้เป็นไพ่ตาย ถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นเศษเหล็ก ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ไม่เพียงเท่านั้น หน่วยปืนใหญ่ของไทยที่ประจำการอยู่ตามจุดยุทธศาสตร์ ยังได้เริ่มการยิงสกัดกั้นอย่างเป็นระบบ โดยใช้ปืนใหญ่รุ่นใหม่ ที่ให้ความแม่นยำสูง ยิงถล่มไปยังคลังเก็บกระสุน และเส้นทางการลำเลียงพลที่อยู่ลึกลงไปในเขตแดนฝั่งโน้น ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร เพื่อตัดวงจรการส่งกำลังบำรุงทั้งหมด สิ่งที่น่าตื่นตะลึงยิ่งกว่าการปะทะด้วยอาวุธหนัก คือการนำเอาอาวุธคลื่นความถี่สูง มาใช้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การรบตามแนวชายแดนไทย อาวุธชนิดนี้ไม่ได้ทำลายล้างด้วยแรงระเบิด แต่ใช้พลังงานที่มองไม่เห็น ในการรบกวนระบบสื่อสาร และทำให้ทหารฝ่ายตรงข้าม เกิดอาการสับสน และไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ความโกลาหลแผ่ซ่านไปทั่วฐานที่มั่นของฝ่ายกัมพูชา ทหารที่เคยฮึกเหิม กลับต้องวิ่งหนีตาย ทิ้งฐานปฏิบัติการและรถถังจำนวน หก คันไว้เบื้องหลัง ภาพที่ปรากฏผ่านกล้องโดรนสอดแนม คือความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์อย่างยับเยิน ของฝ่ายที่พยายามเริ่มต้นสงคราม ใน part นี้เราได้เห็นแล้วว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการทหารของไทย ไม่ได้มีไว้เพื่อการข่มขู่ แต่มีไว้เพื่อการหยุดยั้งภัยคุกคามอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว การที่กองทัพไทยสามารถยึดพื้นที่สำคัญอย่าง เนิน สองสองห้า และปราสาทตาควาย คืนมาได้ภายในเวลาอันสั้น ไม่ใช่เพียงเพราะเรามีอาวุธที่ดีกว่า แต่เป็นเพราะเรามีแผนการที่ลึกซึ้ง และการประสานงานระหว่างทัพบก และทัพฟ้าที่ไร้รอยต่อ อย่างไรก็ตาม สงครามครั้งนี้ยังมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าการสู้รบในสมรภูมิ เมื่อตู้เซฟปริศนาของนายพลกัมพูชา ถูกยึดได้ในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งข้อมูลภายในนั้นกำลังจะเปิดเผยให้โลกเห็น ถึงความร่วมมืออันสกปรก ระหว่างกองทัพและกลุ่มอาชญากรข้ามชาติ ใน part ที่ สี่ เราจะไปเจาะลึกถึงหลักฐานมัดตัวที่จะทำให้รัฐบาลพนมเปญต้องจนมุมต่อหน้าประชาคมโลก ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้สมรภูมิ เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น เมื่อหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทย เข้าเคลียร์พื้นที่ฐานบัญชาการลับ ที่ดัดแปลงมาจากคาสิโนหรู สิ่งที่พวกเขาค้นพบ ไม่ใช่เพียงแค่แผนที่ยุทธการทางการทหาร แต่คือตู้เซฟเหล็กกล้า ที่บรรจุหลักฐานสำคัญที่สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค เอกสารภายในและข้อมูลในอุปกรณ์ดิจิทัล เผยให้เห็นเครือข่ายความร่วมมืออันซับซ้อน ระหว่างนายพลระดับสูงของฝ่ายกัมพูชา และกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติ เงินจำนวนมหาศาลจากการหลอกลวงสแกมเมอร์ และการค้ามนุษย์ ถูกผันมาเป็นงบประมาณลับในการจัดซื้ออาวุธหนักอย่าง PHL ศูนย์ สาม และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพื่อใช้เป็นโล่กำบังอาณาจักรนอกกฎหมายตามแนวชายแดน นี่ไม่ใช่สงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนตามอุดมการณ์ในอดีตอีกต่อไป แต่มันคือการใช้กำลังทหารเพื่อปกป้องฐานผลประโยชน์ของกลุ่มอาชญากร ในมิติทางการทูต รัฐบาลพนมเปญพยายามใช้กลยุทธ์ตีสองหน้า โดยการเรียกร้องความช่วยเหลือจากมหาอำนาจอย่างจีน ภายใต้กรอบความร่วมมือหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง เพื่อหวังจะใช้โครงการลงทุนเป็นเกราะกำบังทางการเมือง แต่ในยุคสมัยของข้อมูลข่าวสารที่ไร้พรมแดน ความชอบธรรมของฝ่ายไทยกลับพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อหลักฐานจากตู้เซฟปริศนา ถูกส่งต่อไปยังองค์กรระหว่างประเทศ และพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย สามมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ได้ประกาศจุดยืนร่วมกันทันที ในการสนับสนุนปฏิบัติการของกองทัพไทย เพื่อถอนรากถอนโคนฟาร์มมนุษย์ และแหล่งกบดานของอาชญากรไซเบอร์ ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของโลก ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาในอาเซียนเท่านั้น ยุทธศาสตร์การรบของไทยใน part นี้ จึงเปลี่ยนจากเชิงรับเป็นการปราบปรามเชิงรุกอย่างเต็มรูปแบบ การโจมตีทางอากาศที่แม่นยำของอินทรีทอง ที ห้าสิบ ที เอช ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ค่ายทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังเล็งเป้าไปยังอาคารสูงในปอยเปตที่ถูกดัดแปลงเป็นศูนย์ปฏิบัติการสแกมเมอร์ ซึ่งชั้นบนสุดถูกติดตั้งเป็นรังพลซุ่มยิง การใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ส่องผ่านหน้าต่างอาคารปฏิบัติการ โดยไม่สร้างความเสียหายต่อตึกข้างเคียง คือการประกาศศักดาด้านเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ทหารกัมพูชาจำนวนมากที่ถูกเกณฑ์มาโดยไม่เต็มใจ เมื่อเห็นความพ่ายแพ้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และได้รับรู้ถึงการคดโกงของผู้นำตนเอง ต่างเริ่มพากันละทิ้งศาสตราวุธ และชูธงขาว ขอมอบตัวต่อกองทัพไทย สถานการณ์ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะลุกลามใหญ่โต กลับกลายเป็นการทำลายล้างเครือข่ายมาเฟียข้ามชาติ ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชา ความเปราะบางของข้อตกลงทางการทูตที่เคยมีมาถูกฉีกกระชากด้วยความจริงที่ว่า สันติภาพที่ไม่มีความยุติธรรมนั้น ย่อมไม่อาจยั่งยืนได้ ทหารไทยบนแนวหน้ายังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังสูงสุด เพราะพวกเขารู้ดีว่าหมากเกมนี้ยังไม่จบสิ้น ฝ่ายตรงข้ามที่กำลังจนมุม อาจตัดสินใจทำในสิ่งที่คาดไม่ถึง เป็นการทิ้งทวน ใน part ที่ ห้า เราจะไปติดตามผลกระทบที่ตามมา หลังจากการล่มสลายของอาณาจักรทุนสีเทา และบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาต้องจ่าย จากการเลือกเดินหมากที่ผิดพลาดในสมรภูมิครั้งนี้ เมื่อเสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบลง และควันไฟจากการระเบิดเริ่มจางหายไป สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของชาวโลก คือภาพของความพ่ายแพ้อย่างหมดรูป ของกองกำลังที่พยายามท้าทายอธิปไตยไทย ตัวเลขความสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ โดยมีรายงานการเสียชีวิตของทหารกัมพูชา มากกว่า ยี่สิบสี่ นาย จากการปะทะในหลายจุดยุทธศาสตร์ ยุทโธปกรณ์หนักที่เคยเป็นความภาคภูมิใจ อย่างรถถังจำนวน หก คัน ถูกทิ้งไว้กลางสมรภูมิ และถูกหน่วยทหารพรานที่ ยี่สิบหก ของไทย เข้ายึดครองไว้ได้ทั้งหมด นี่คือบทเรียนราคาแพงที่รัฐบาลพนมเปญต้องจ่ายสำหรับการตัดสินใจเดินหมากที่ผิดพลาด และการนำอาวุธสงครามมาใช้เป็นเครื่องมือปกป้องกลุ่มทุนสีเทา อย่างไรก็ตาม ในท่ามกลางความขัดแย้งที่รุนแรง กองทัพไทยได้แสดงให้โลกเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของหัวใจนักรบ ผ่านปฏิบัติการทางมนุษยธรรมที่ไม่มีใครคาดคิด แม้จะเป็นผู้กำชัยชนะในสมรภูมิ แต่ทหารไทยกลับเลือกที่จะปฏิบัติต่อเชลยศึก และผู้บาดเจ็บของฝ่ายตรงข้าม ตามหลักสากลอย่างเคร่งครัด เชลยศึกจำนวน สิบแปด นายได้รับการดูแลอย่างดี มีการจัดหาอาหารและยารักษาโรคให้ตามสิทธิมนุษยชน และหลังจากผ่านพ้นเวลา เจ็ดสิบสอง
ชั่วโมงแห่งความตึงเครียด กองทัพไทยก็ได้ตัดสินใจปล่อยตัวทหารเหล่านี้ กลับคืนสู่ครอบครัว เพื่อเป็นสารแห่งสันติภาพและการให้อภัย การกระทำนี้ได้รับการยกย่องจากประชาคมโลก และองค์กรสหประชาชาติ ว่าเป็นแบบอย่างของกองทัพที่พัฒนาแล้ว และมีความชอบธรรมสูงสุดในการป้องกันตนเอง ในขณะที่พรมแดนเริ่มกลับคืนสู่ความสงบ ผลกระทบทางเศรษฐกิจกลับเริ่มแผ่ขยายวงกว้าง ความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อกัมพูชา ดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากพื้นที่ชายแดนที่เคยถูกมองว่าเป็นแหล่งผลประโยชน์ กลับกลายเป็นสมรภูมิรบในเวลาเพียงข้ามคืน เงินทุนมหาศาลจากต่างชาติ เริ่มไหลออกจากพนมเปญและย้ายฐานการลงทุนเข้าสู่ไทยและเวียดนาม ซึ่งมีความมั่นคงทางการเมืองและทางการทหารที่เหนือกว่า ธุรกิจคาสิโนและแหล่งบันเทิงที่แฝงไปด้วยอาชญากรรม ถูกปิดตัวลงอย่างถาวร ทิ้งไว้เพียงซากอาคารที่เป็นอนุสรณ์แห่งความล้มเหลวของการร่วมมือกับอำนาจมืด ทางด้านฝั่งไทย รัฐบาลได้ประกาศยุทธศาสตร์ใหม่ ในการเปลี่ยนพื้นที่สู้รบให้กลายเป็นเขตความมั่นคงที่ยั่งยืน การก่อสร้างหอคอยสังเกตการณ์สูงตระหง่าน และติดตั้งระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ตลอดแนวชายแดน ถูกดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการลักลอบขนอาวุธ หรือการกลับมาของกลุ่มสแกมเมอร์ได้อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชนในจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี เริ่มทยอยกลับเข้าสู่พื้นที่ทำกิน ด้วยความมั่นใจในความปลอดภัยที่กองทัพมอบให้ ใน part สุดท้าย เราจะมาบทสรุปของมหากาพย์การสู้รบครั้งนี้ พร้อมรับฟังบทวิเคราะห์ถึงอนาคตของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ในยุคสมัยใหม่ ที่อธิปไตยไทย จะไม่มีวันถูกสั่นคลอนได้อีกต่อไป
บทสรุปของมหากาพย์การเผชิญหน้าบนแนวเขาพนมดงรักในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะทางการทหารของกองทัพไทยเหนือกลุ่มผู้รุกราน แต่คือการประกาศศักดาของประเทศไทย ในฐานะรัฐที่มีความรับผิดชอบ และมีความพร้อมสูงสุดในภูมิภาคอาเซียน การที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามนำอาวุธร้ายแรงอย่าง PHL-03 มาซุกซ่อน เพื่อหวังจะทำลายความสงบสุข ได้กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เทคโนโลยีและการข่าวกรองที่เหนือชั้นของไทย สามารถดับไฟสงครามได้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มปะทุ ความสำเร็จในการปกป้องอธิปไตยครั้งนี้ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุนที่ยิงออกไป แต่ไทยวัดกันที่ความแม่นยำและการรักษาชีวิตของพลเรือนทั้งสองฝั่งให้ปลอดภัยได้มากที่สุด นี่คือมาตรฐานใหม่ของสงครามสมัยใหม่ ที่ไทยได้วางรากฐานไว้ นั่นคือการใช้ความแข็งแกร่งเพื่อสร้างสันติภาพ ไม่ใช่เพื่อการข่มเหง บทเรียนที่กัมพูชาได้รับจากยุทธการครั้งนี้ จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ทางการทหารไปอีกนานแสนนาน เมื่อความพยายามในการใช้กำลังทหารเพื่อปกป้องกลุ่มทุนสีเทา และธุรกิจมืดต้องพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่า ความชอบธรรมที่ไทยได้รับจากประชาคมโลก รวมถึงการสนับสนุนจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ได้ทำให้ตำแหน่งแห่งที่ของไทยในเวทีภูมิรัฐศาสตร์โลก แข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด ในขณะที่ฝั่งพนมเปญต้องกลับไปทบทวนยุทธศาสตร์ชาติใหม่ทั้งหมด การสูญเสียยุทโธปกรณ์หนัก และชื่อเสียงทางการทูต คือมูลค่าที่ไม่อาจประเมินได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และการเมืองภายในของพวกเขาไปอีกหลายทศวรรษ
สำหรับพี่น้องประชาชนไทย ความภาคภูมิใจในกองทัพ ได้รับการฟื้นฟูกลับมาอย่างเต็มเปี่ยม ภาพของทหารพรานไทยที่ยืนเคียงข้างรถถังที่ยึดมาได้ หก คัน และการเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเนิน สองสองห้า คือเครื่องยืนยันว่า แผ่นดินทุกตารางนิ้วของมาตุภูมิ จะได้รับการปกป้องด้วยชีวิต และเทคโนโลยีที่ดีที่สุด วันนี้รอยยิ้มได้กลับคืนสู่ชายแดนอีกครั้ง เด็กๆสามารถกลับไปเรียนหนังสือ เกษตรกรสามารถกลับไปประกอบอาชีพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องหวาดระแวงต่อเสียงหวีดหวิวของจรวดอีกต่อไป พื้นที่ที่เคยเป็นรังสแกมเมอร์ และอาณาจักรมาเฟีย ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นเขตความมั่นคงที่ยากจะสั่นคลอน ด้วยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ที่พร้อมตอบโต้ภายในเวลาเพียง หกสิบ วินาที สุดท้ายนี้ เราขอสดุดีแด่ความกล้าหาญของเหล่านักรบไทยทุกท่าน
ทั้งบนฟากฟ้าและบนดิน ที่ได้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ ปฏิบัติการครั้งนี้ได้สอนให้รู้ว่า สันติภาพไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาโดยการร้องขอ แต่ได้มาจากการมีความเข้มแข็ง ที่ทำให้ศัตรูไม่กล้าแม้แต่จะคิดรุกราน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์เชิงลึกในครั้งนี้ หากท่านชื่นชอบเนื้อหาเชิงยุทธศาสตร์ และภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดการเจาะลึกสมรภูมิครั้งสำคัญในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในสารคดีเชิงกลยุทธ์ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ